โรงพยาบาล
ไม่ใช่ไหน
เรียกโรงพยาบาล
โอ้โหอันนี้รถพยาบาล
ไปถึง
รถพยาบาลมาจอด
ไปหาหมอหมอไปอยู่มีคุยหนึ่งอัน
เป่าคุยห้องหมอเลย
ใจคุยเรียกหมอ
ห้องไปเป่าแล้วเพียงอย่าง
หมอมานี่
ไม่ได้มาเป่าอย่างไม่แหวกไม่แหวก
เออไม่ได้ ไม่ได้บอกว่าเป่าคุยเรียกหมอเราบอกว่าเอาเอาคุยเรียกหมอ
แล้วหมอมาเหรอ
หมอมาปรากฏว่าหมอชันสูตรพลิกศพปรากฏว่าตายแล้ว
เอ้าก็รถเฉลี่ยหัวเข่าถลอกน้อยเดียวตายอ่ะ
ก็นั่นนะตำรวจก็มาชันสูตรว่าทำไมถึงตายเพราะว่ารถแฉลบน้อยเดียวไม่ได้ยะ
อืม
ปรากฏว่าสืบไปสืบมาแปลว่ารถแฉลบน้อยเดียวถลกน้อยเดียวปรากฏว่าอปพลไปประมาณสาวคน
ขึ้นรถเลย
เอาคนเอาคนเจ็บขึ้นปุ๊บเอามาหมอเอาขึ้นเราหมดจัดไปยัดมันถ้าจะมีไผ่สักคนจะไปย่ำใส่กองดวงใจมัน ตายคำตี้
แล้วตายคติแล้วยังไงอ่ะ
ไม่คุยอยู่หนึ่งอัน
เออ เอาพอพอแล้วอันนี้หูแล้วไปเพลงยัง เออจบ
มันนัดกันก่อนคีใด พอแล้วเนาะฮะพอละ
นี่อย่างน้อยอ่ะ
พอละกะเว้ย
นี่ต่ำงบอีก
ไม่ใช่ใหญ่เปิ้ลมีเวลาให้แสดงครับไม่ใช่อย่าง
สุดคืนแบบ
คือวันนี้วันนี้ผมกล่าวว่าผมจะบัดบ่ฮ้องเพลงอยู่